สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระปิดตาสามเกลอ เนื้อเมฆพัด วัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม เป็นพระปิดตานะครับ สามเกลอ เป็นปิดตาสามองค์ติดกันนะครับ เมฆพัดนั้นเป็นโลหะที่ได้จากการเล่นแร่แปรธาตุ ตามตำราของไทยโบราณ เชื่อว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ มีฤทธานุภาพในตัว เมฆพัดเป็นส่วนผสมของโลหะ เช่นตะกั่ว ทองแดง มีกรรมวิธีการสร้างที่สลับซับซ้อนในระหว่างหลอม โดยผสมตัวยาหลายชนิด เช่นกำมะถัน ว่าน ปรอท เช่นไพลดำ ต้นหิงหาย ไม้โมก ไม้ผา ขิงดำ กระชายดำ ว่านสบู่แดง ว่านสบู่เลือด จากนั้นนำมาซัดเข้าไปในเบ้าหลอม ขณะหลอมจะมีการบริกรรมคาถากำกับด้วย พอสำเร็จจะได้โลหะสีดำ เป็นมันเงาเลื่อมพราย แต่แข็งเปราะและแตกง่าย โดยคณาจารย์โบราณ นิยมหล่อเมฆพัดนำมาเป็นพระเครื่อง ที่โด่งดังก็จะมีหลวงพ่อนาค วัดห้วยจระเข้ จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อทับวัดอนง ก็จะหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ ตามตำราไสยศาสตร์ เรียกว่าโลหะกายสิทธิ์ เป็นโลหะที่สำเร็จด้วยการนำเอาธาตุหลายชนิดมาหลอมรวมกันในเบ้า โดยผสมน้ำว่านเข้าไปด้วย เป็นส่วนผสม อีกทั้งนำมาปลุกเสก ตลอดการหลอมแร่ธาตุ ซัดด้วยน้ำว่าน สำเร็จออกมา จึงเป็นโลหะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว ตามตำรับโบราณ จากนั้นก็นำมาสร้างวัตถุมงคลชนิดต่างๆ องค์นี้นำมาหล่อเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัด เป็นสามเกลอนะครับ วันนี้ก็พามาชมพระปิดตา สามเกลอ วัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ